พยดาเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนาคราชทั้งสิบสี่ช่องบาดาล พร้อมทั้งญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชเมื่อได้กินธูปควันเทียนก็เสด็จสู่พระพาพิธีชัยมาเสริมมาเติมมารับรู้มารับทราบเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ครับลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการบวงสรวงนะครับก็ ขอเรียน อิมินา ขออัญเชิญเทวันทั้งสิบหกห้องบนชั้น ฟ้า เชิญเสด็จลงมาชูช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทวันวิมาน ใหญ่ ขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า มาไวไว เพื่อจะได้รู้เห็นและเป็น พยาน ขออัญเชิญองค์พรหมา ประกาศสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ประทานพรชัย ในสยาม ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณา และเมตตา ธรรมทั่วโล สามต่างสยบ น้อยกรรมให้สำเร็จกุศลตามมุ่งมาอันหนึ่งท้าวทศรสมหาราชเรืองเดชประจำทิศบูรพาพร้อมด้วยบริวารเหล่าคนทันอันกาหารมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกอันสถิตด้านทิศทักษิณมีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชาอันกาหารบรรลือฤทธิ์ท้าววิรูปักษ์อันสถิตด้านประจิมทิศมีโมพญานาคอันเรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกท้าวโลกบาเวรุเวรุราชผู้ทรงมิหิทธิฤทธิ์อำนาจด้านทิศอุดรมีโมอสุรนิกรเหล่ายักษาอันมีมหิทธิฤทธิ์ศักดาเป็นบริวารจัตตาโรมหาราชาขออัญเชิญสี่เท้าโลกบาลจาตุมหาราชมียศและอำนาจดังพรรณนาอนุรักขันตุจงตามรักษาสัตบุรุษพุทธบริษัทผู้ประกอบกุศลวัตรในครั้งนี้ให้ประสบความสวัสดีนิลาภโลกเจริญสุขณฤโศกณฤภัยท้าวมหาราชทั้งสี่เหล่านั้นดำรงอยู่แล้วทั้งสี่ทิศรอบด้าน เปิดให้ วังปู่ปาริจิตแห่งนี้รุ่งโรจน์โชติช่วงไปตลอดกาลขอความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนทุกสายยานบารมีไม่เจ็บไม่จนไปตลอดกาลด้วยเถิดพระ เจ้าข้า สารคังสาเสนังสาพันธุงนารินทัง ปริตานุภา โว สัทธาราคาตุ ติหาริตวานเมตังสเมตา ทะทัน ตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สา ธุสาเก กา เมจารูเปคิริสีคาลาตาเต จันทริเค วิมา เน ทีเปลเท จะคาเมตรุวนาคา เนเคหะวะทุมหิเข เต ที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ให้เจริญไปด้วยเงินและงานให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสโกเทวินโท ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวสกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าจอมโลกโลกาพร้อมเทพยดาเจ้าทวนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญพระพิฆเนศพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระวิษณุกรรมขออัญเชิญนาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์ขออัญเชิญองค์ปู่ปาริจิตนาคราชขออัญเชิญองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชเหล่านาคานาคีทุกวังบาดาลข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกันสัพยันตรายอย่าได้มาก้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่าวันนี้ นำโดยคุณชัยผลวิภาคุณสมพรลาโพพร้อมด้วย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนพร้อมทั้งสาธุชนทั้งหลายที่มีความศรัทธาได้กระทำการอันเป็นมหามงคลเลิศมหามงคลชัยได้ประกอบพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเหล่าเทพเทวาทุกๆพระองค์ท่านเพื่อมาเป็นประธานในพิธี เบิกเลิกเบิกชัยอัญเชิญญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชเพื่อประดิษฐานอย่างแท่นที่องค์จำลองณสถานที่วังปู่ปาริจิตบ้านจำปาดงตำบลกุดเรืออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครแห่งนี้เพื่อให้เป็นที่ประทับประจำให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะและขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้ธุรกิจหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองขอให้ท่านนั้นเปิดให้ล้ำเลิศเปิดให้เป็นเอกเหนือกว่าผู้หนึ่งผู้ใดให้ประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้ามั่นคงถาวรตลอดไปปราศจากอุปสรรคและปัญหาทุกๆประการข้าพเจ้าทั้งหลายจึงร่วมใจกำจัดสิ่งของสารพันนานาเพื่อบูชาและสังเวยตั้งตามเฉลยวัฒนะน้องสุคนปนเครื่องหอมประพรมให้ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษขอให้เสด็จขึ้นประทับยังพระพาพิธีชัยสมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวะสการะสังเวยโภชนาหารทั้งบายสีสวยงามและผลหมากลากไม้ของหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีขออัญเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศีครับขอเรียนเชิญคุณชัยพลนะครับคุณสมพรนะครับลุงพลป้าแตนโปรยข้าวตอกดอกไม้ หน้าพระพาพิธีชัย บรมครูปีพาทบรรเลงเพลงโปรยข้าวตอกดอกไม้ต่อด้วยพระอัญเชิญ